إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته บทที่12แล้วนะครับในครั้งนี้ซึ่งบทนี้เนี่ยมีชื่อว่าบาบมินัชชิรกอัลอิสติอาดะตุบิฆอยริลลาห์ หรือที่แปลว่าส่วนหนึ่งของเรื่องที่เป็นชิริกคือการขอความคุ้มครองจากผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์นะครับ ก็เป็นเหมือนที่เคยรับทราบกันมานะครับสำหรับ การเขียนหนังสือของท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบท่านจะ ใช้วิธีการในการขยายความหรือว่าแจ้งข้อมูลโดยการนำเอาตัวบทที่ได้จากกิตาบุลลอฮ์หรือซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือคำอธิบายของบรรดาสลัฟเข้ามาเขียนเป็นข้อมูลของเป็นข้อมูลหรือเป็นเนื้อหาของบทที่ท่านได้ตั้งเอาไว้ในหนังสือหรือกิตาบเตาฮีดเล่มนี้นะครับซึ่งในบทนี้เนี่ย ข้อมูลที่ท่านได้เขียนเอาไว้ก็ได้แก่อายะห์แล้วก็ที่อัลลอฮฺตะอาลาตรัสเอาไว้ว่า วะอันนะฮูกานะริจาลุนมินัลอินซิยะอูซูนบิริจาลินมินัลจินนิฟะซาดูฮุมเราะฮะกา ซึ่งความหมายของอายะห์นี้ก็คือและได้แจ้งให้ทราบว่า มีมนุษย์จำนวนหนึ่งทำการขอความคุ้มครองจากยิน หรือต่อยินจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเหตุทำให้ยินพวกนั้นเข้ามาเพิ่มเติมความหวาดกลัวแก่มนุษย์กลุ่มนั้นให้มันมีมากขึ้น นะครับ แล้วก็ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบก็ได้กล่าวถึงหะดีษบทหนึ่งครับซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านหญิงคาวลาบินติฮะกีมนะครับโดยแจ้งว่าท่านนางได้กล่าวว่านางได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันนะซะละมันซิลันฟะกาลอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาตมินชัรริมาคอลัก ลัมยะดุรฮุชัยฮัตตายะรฮะละมินมันซิลิฮิซาลิก รอวาฮุมุสลิม ความหมายของหะดีษคือ ใครก็ตามที่ไปพำนัก อยู่ในสถานที่ไหนก็แล้วแต่และเขาก็พูดว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาตมินชัรริมาคอลัก หรือที่แปลว่าฉันขอความคุ้มครองต่อบรรดาพระดำรัสอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ให้พ้นจากความไม่ดีของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ก็จะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเข้ามาทำร้ายเขา จนกระทั่งเขาได้จากไปจากสถานที่นั้นนะครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม เชคมูฮัมหมัดบอกว่าในจากตัวบทตัวนี้เนี่ยสอนให้เราทราบหลายประเด็นด้วยกันอันที่หนึ่ง ทำให้เราทราบถึงความหมายหรือคำอธิบายของอายะห์ นะครับที่บอกว่าวะอันนะฮูกานะริจาลุนมินัลอินส์ อันที่สองทำให้เราทราบว่าพฤติกรรมนี้เป็นชิริกแล้วก็อันที่สามหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าพฤติกรรมนี้เป็นชิริกเพราะว่าบรรดานักวิชาการครับได้ใช้หะดีษบทนี้เพื่อ ยืนยัน แล้วก็ เป็นหลักฐาน บ่งชี้ว่าคำพูดของอัลลอฮ์หรือพระดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ใช่สิ่งถูกสร้างนะครับแล้วก็บรรดานักวิชาการท่านยังพูดกันไว้ว่าการไปขอความคุ้มครองจากสิ่งถูกสร้างนั้นมันเป็นการทำชีริกนะครับซึ่งเป็นเรื่องห้ามทำ นะครับแล้วก็อันที่สี่ครับ หะดีษนี้เป็นการบ่งบอกให้ทราบถึงความประเสริฐของดุอาบทนี้แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นการบ่งบอกแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าการที่เรื่องเรื่องไหนเรื่องเรื่องไหนหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับมัน มีความสามารถในการส่งผลดีให้กับเราหรือว่าสร้างประโยชน์ให้กับเราไม่ว่าจะหมายถึงการ ปกป้องเราหรือว่ากีดกันเราให้พ้นจากสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอหรือเรื่องไม่ดีที่เราไม่อยากจะเจอหรือว่าสามารถ ทำให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้เนี่ย การที่ เรื่องเรื่องนั้นมีลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดหรือเป็นตัวบ่งบอกว่า เรื่องเรื่องนั้นจะไม่ใช่ชีริกนะครับอันนี้คือเนื้อหาที่ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวเอาไว้ในบทนี้นะครับถัดจากนั้นเราจะ มาพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สิ่งที่ท่านเขียนเอาไว้ในบทนี้กันนะครับก่อนอื่นนะครับอย่างที่เราก็ทราบกันไปหรือได้ยินกันไปจากหัวข้อของเรื่องก็คือ เรื่องนี้เนี่ยหรือหัวข้อของบทนี้เนี่ยพูดถึงการขอความคุ้มครองหรือที่เรียกว่าอิสติอาซะห์ ต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์นะครับซึ่งมันเป็นชิริกนะครับตามที่ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบได้ระบุเอาไว้ในหัวข้อของบทนะครับ สำหรับการขอความคุ้มครองนะครับหรือว่าที่เรียกว่าอิสติอาดะห์เนี่ยนะครับ มันสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทได้หลักๆนะครับประเภทที่1คือการขอความคุ้มครองที่อยู่ในขอบข่ายของความหมายของการขอดุอานะครับ ซึ่งมันหมายถึงการ วอนขอจากผู้ที่หรือจากสิ่งที่เราเชื่อว่ามันมีความสามารถมีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็เป็นการวอนขอด้วยใจที่ศรัทธาเชื่อมั่นเทิดทูนมุ่งหวังแล้วก็ หวาดหวั่นต่อสิ่งนั้นหรือต่อ คนคนนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามันหมายถึงการขอความคุ้มครองก็คือการขอจากสิ่งเหล่านั้นหรือว่าจากคนคนนั้นให้เข้ามาช่วยปกป้องเรานะครับให้รอดพ้นและก็ปลอดภัยจากเรื่องที่เรารู้สึกกังวลแล้วก็จากสิ่งที่เราหวาดกลัวนะครับ ซึ่งการขอในความหมายนี้เนี่ยจะถูกแสดงออกมาในรูปลักษณ์ของการที่คนที่เป็นผู้ขอนะครับ จะไปขอจากผู้ที่หรือจะไปขอจากสิ่งที่ประสาทสัมผัสปกติของเขา ไม่สามารถรับรู้ถึงมันได้ คือหมายความว่า เขาไม่สามารถได้ยินเสียงของ ผู้นั้นได้หมายถึงผู้ที่เขาเข้าไปขอนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเห็น คนคนนั้นหรือผู้นั้นที่เขาเข้าไปขอได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถสัมผัสหรือรับรู้ถึงผู้นั้น ได้ด้วยประสาทสัมผัสที่ ปกติที่เขามีนะครับ แต่ เหตุผลที่เขา ยอมเข้าไปขอความช่วยเหลือหรือเข้าไปขอความคุ้มครองจากผู้นั้นหรือจากสิ่งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเลื่อมใสในอำนาจของผู้นั้นนะครับหรือเลื่อมใสในอำนาจของสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เพราะว่าเชื่อในอิทธิฤทธิ์ความสามารถของผู้นั้นหรือว่าสิ่งนั้นที่เขาเข้าไปขอนะครับหรือเพราะว่าการเทิดทูนและก็ให้เกียรติที่เขามีต่อสิ่งนั้นหรือที่มีต่อ ผู้นั้นที่เขาเข้าไปทำการขอนะครับซึ่งการขอในรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ย มันคืออิบาดะห์ ซึ่งเราก็รับทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอิบาดะห์เป็นสิทธิเฉพาะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนไม่มีใคร ทั้งสิ้นเข้ามามีหุ้นส่วนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องนี้ ดังนั้นถ้าหากว่าเรา มีพฤติกรรมนี้กับคนอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่มันก็แปลว่าเรากำลัง เอาอิบาดะห์ไปมอบให้กับผู้อื่นนะครับไปทำต่อผู้อื่นนั่นเท่ากับว่าเรากำลังทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่นะครับด้วยเหตุนี้เนี่ย การขอ ในรูปลักษณ์แบบนี้หรือการขอความคุ้มครอง ที่ออกมาโดยรูปลักษณ์แบบนี้นะครับถ้าเอาไปทำต่อผู้อื่น ที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็แปลว่าเรากำลังทำชิริกถ้าใครก็แล้วแต่ นะครับไปขอความคุ้มครอง ต่อมลาอิกะห์ ต่อคนตาย ต่อวลีที่ตายไปในกุโบร์หรือต่อนบีนะครับหรือว่า ต่ออะไรก็แล้วแต่ที่เขามองว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันแปลว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันคือชิริกและมันก็เป็นชิริกใหญ่ด้วยนะครับซึ่งชิริกใหญ่เราก็ทราบถึงโทษทัณฑ์ของมันอยู่แล้วแล้วก็ทราบถึงความหนักแล้วก็ความรุนแรง ของพฤติกรรมนี้และก็ฮุกกลมที่ศาสนานี้มีต่อการทำชิริกในรูปลักษณ์แบบนี้หมายถึงชิริกใหญ่นะครับเราก็ทราบกันอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ การขอในความหมายนี้หมายถึงการขอที่ อยู่ในขอบข่ายของความหมายของการขอดุอาเนี่ย มันยังสามารถแสดงออกมาได้ในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือในรูปของการ ไปขอจากคนที่มีชีวิตอยู่ ที่อยู่กับเขาตรงนั้นหรือที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเขาได้ตามช่องทางการสื่อสารปกติที่เป็นที่เข้าใจได้นะครับ แต่เป็นการไปขอให้ทำในเรื่องที่ไม่มีใครทำได้นอกจากพระเจ้าหรือ เป็นการไปขอให้ทำในเรื่องที่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ สามารถจะทำได้อย่างเช่นขอให้ช่วยให้มีชีวิตยืนยาว นะครับขอให้ช่วยให้หายป่วยทั้งที่หมอก็หมดปัญญานะครับขอให้ช่วยให้ ความคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วทั้งหมดนะครับขอให้ช่วยให้ประทานริสกี ให้กับเขาอย่างมากมายกว้างขวางแล้วก็ขอให้ช่วยให้ประทานความสำเร็จให้กับชีวิตของเขาในทุกๆด้านหรือว่าอะไรอื่นๆซึ่งไม่มีใครมอบให้ได้นอกจากผู้ที่เป็นพระเจ้าเท่านั้นที่จะมอบ สิ่งเหล่านี้ ให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไปขอจากคนคนนั้นในเรื่องที่เป็น เรื่องที่ มีเฉพาะพระเจ้าที่ทำได้อย่างนี้นะครับก็ พฤติกรรมนี้เนี่ยเข้าข่ายการทำชีริกนะครับ เป็นพฤติกรรมที่เป็นชีริกนะครับเพราะว่าการไปขอกับคนอย่างนั้น ในเรื่องแบบนี้นะครับมันเป็นการขอที่แฝงไว้ด้วยความเชื่อในอิทธิฤทธิ์แล้วก็เชื่อในอำนาจที่เกินธรรมดาของคนคนนั้นนะครับหรือมันแฝงไว้ด้วยการ รู้สึกเทิดทูนคนคนนั้นจนหลุด จนทำให้จนประมาณว่าเป็นทำให้เป็นการยกสถานะของคนคนนั้นให้หลุดออกไปจากสภาพหรือสถานะของมนุษย์ปกตินะครับแล้วก็หลุดไปสู่สถานะของการเป็นพระเจ้าหรือเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าหรือเป็นคนที่สามารถส่งผลกระทบ ใดๆก็แล้วแต่ต่อพระเจ้าหรือต่ออำนาจและก็การดำเนินงานของพระเจ้าได้ซึ่งพฤติกรรมพวกนี้ทั้งหมดมันเป็น ชีริกแล้วก็ความเชื่ออย่างนี้ที่เกิดถ้าเกิดเราไปมีกับคนคนนั้นถ้าเกิดว่าเรากำลังเชื่อว่าคนคนนั้นเนี่ย มีลักษณะในการเป็นเจ้าอยู่ในคนคนนั้นแล้วก็เท่ากับว่าเรากำลังยกคนคนนั้นให้อยู่ในสถานะที่เทียบเคียงหรือว่าเข้าไปมีความเกี่ยวข้องเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นชีริกนะครับ ก็ สรุปได้ว่าการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใน ประเภทที่หนึ่งเนี่ย คือการขอความคุ้มครองนะคือหมายถึงการขอความคุ้มครองโดยภาพรวมนะครับอย่างที่บอกไปคือแบ่งออกเป็นสองประเภทสิ่งที่เราพูดผ่านไปเมื่อกี้คือประเภทที่หนึ่งคือการขอความคุ้มครองที่อยู่ในขอบข่ายความหมายของการขอดุอาซึ่งจะแสดงออกมาได้ในสองลักษณะหลักๆนั่นก็คือการไปขอจากสิ่งที่มัน พ้นจาก ญาณวิสัยปกติหมายถึง ไปขอจากผู้ที่หรือจากสิ่งที่ประสาทสัมผัสปกติเรา ไม่สามารถรับรู้ถึงเขาได้คือเราไม่ได้ยินเสียงเขามองไม่เห็นเขาไม่สามารถสัมผัสถึงเขาได้ด้วยประสาทสัมผัสปกตินะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปขอจากคนหรือจากสิ่งที่อยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ยการกระทำนี้มันคือชิริกนะครับ หรือ มันจะสามารถแสดงออกมาในอีกรูปลักษณ์หนึ่งก็คือการไปขอจากคนที่เป็นคนปกติธรรมดานี่แหละแล้วก็อยู่กับเรานี่แหละแต่ไปขอในประเด็นที่ไม่มีใครสามารถทำได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นชีริกด้วยนะครับแล้วก็เป็นชีริกใหญ่ด้วยส่วนประเภทที่2ของการขอความคุ้มครองหรือการขอนะครับก็คือการไปขอการช่วยเหลือปกติทั่วไปนะครับที่สิ่งถูกสร้างด้วยกันเนี่ยสามารถมีให้กันได้แล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ สิ่งถูกสร้างเนี่ยสามารถทำให้กันได้นะครับในเรื่องที่อยู่ในขอบข่ายความสามารถที่จะทำให้กันได้ด้วยแล้วก็เป็นการขอความคุ้มครองหรือขอการช่วยเหลือในรูปลักษณ์ลักษณะที่มันเข้าใจได้นะครับไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบ เร้นลับ ลี้ลับอะไรแบบนี้ครับเป็นอะไรที่ปกติที่เข้าใจได้ในช่องทางที่เข้าใจได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่มีกันแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในมุมปกติที่สังคมของมนุษย์เราหรือว่า อยู่ในขอบข่ายการกระทำที่มนุษย์เราทำให้กันได้หรือ ได้รับประโยชน์จากกันได้นะครับก็อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็น่าจะชัดเจนอยู่นะครับต่อมาเนี่ยเราจะเข้ามาดูกันใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวบทนะครับที่ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮับได้กล่าวไว้ในบทนี้ซึ่งได้แก่อายะห์และก็หะดีษนะครับ เริ่มที่อายะห์ก่อนครับอายะห์ในอายะห์นี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะอันนะฮูกานะริจาลุนมินัลอินซิยะอูซูนะบิริจาลินมินัลจินฟะซาดูฮุมเราะฮะกอ และได้แจ้งให้ทราบว่า มีมนุษย์จำนวนหนึ่งทำการขอความคุ้มครอง ต่อยินจำนวนหนึ่งซึ่งก็เป็นเหตุทำให้ยินพวกนั้น เข้ามาเพิ่มเติมความหวาดกลัวแก่พวกมนุษย์กลุ่มนั้นให้มันมีมากขึ้น คือต้องเข้าใจว่าอายะห์นี้นะครับ เป็นหนึ่งในอายะห์ที่ถูกกล่าวไว้ในซูเราะตุลยินซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประกาศออกมาว่า ได้มีบัญชามาหาตัวท่านนะครับ แจ้งให้ท่านทราบว่ามียินกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้มาฟังกุรอานหลังจากนั้นยินกลุ่มนี้ก็ศรัทธาและยินกลุ่มนี้ก็เล่าถึงสภาพของพวกยินด้วยกันที่เคยเป็น ซึ่งหนึ่งในสภาพที่มันเกิดขึ้นกับพวกยินที่ได้มีที่ยินกลุ่มนี้เล่าถึงก็คือ อายะห์นี้นั่นหมายถึงการที่ยินกลุ่มนี้เล่าให้ฟังว่าได้มีการบอกให้ทราบว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้กับพวกยินแล้วมันก็เลยส่งผลทำให้มนุษย์กลุ่มนั้นต้องพบกับสภาพที่อายะห์นี้กล่าวไว้ก็คือต้อง หวาดกลัวมากขึ้นแล้วก็ยิ่งหวาดหวั่นมากขึ้นจากพฤติกรรมตรงนี้นะครับ คืออายะห์นี้นะครับ เหตุผลสมัยก่อนเหตุผลที่มนุษย์กลุ่มนี้หรือมนุษย์พวกนี้ครับไปมีพฤติกรรมแบบนี้กับยินก็เป็นเพราะความเชื่อของพวกเขาที่ว่า เขาเชื่อว่าในแต่ละพื้นที่ครับจะมียินที่มีอิทธิพลคอย ดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่ถ้าบ้านเราก็จะเรียกในนามของเขาจะมักจะเรียกกันว่าเจ้าที่อะครับยินเจ้าที่คืออาหรับสมัยก่อนเวลาเดินทางครับแล้วต้องไปหยุดพักอยู่ตรงสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่เขาจะเลือกที่จะเป็นที่พักเนี่ย เขาจะเชื่อว่าที่ตรงนั้นหรือคือจริงแล้วทุกที่มันจะมียินเจ้าที่อยู่ตรงนั้นเขาก็เลยขอความคุ้มครองจากยินเจ้าที่ตรงนั้นเนี่ย ให้ช่วยดูแลเขาไม่ให้ยินที่เป็นลูกน้องที่เป็นแบบเกเรอยู่ในการควบคุมของยินที่เจ้าที่ตรงนั้นเนี่ยเข้ามาทำร้ายหรือเข้ามากลั่นแกล้งอะไรเขานะครับก็เป็นที่มาของอายะห์นี้แล้วก็เป็นที่มาของ ข้อมูลที่ ยินที่ถูกกล่าวไว้ในอายะห์นี้นะครับ ได้บอกเล่าถึงพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจากมนุษย์พวกนี้นะครับ อายะห์นี้เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าการขอความคุ้มครองต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์เนี่ยเป็นชิริกอย่างไรเอ่ยนะครับ ก่อนอื่นครับ อายะห์เนี่ยเป็นอายะห์นี้นะครับบอกเล่าให้เราได้รับรู้ว่า สภาพ ที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์กลุ่มนี้ที่ไปขอความคุ้มครอง ต่อยินเนี่ย มันนั่นหมายถึงสภาพที่เขาจะต้องอยู่ในความหวาดหวั่นความหวาดกลัวนะครับสภาพนี้เนี่ยมันเป็นการลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงลงโทษพวกเขา นะครับ เนื่องจากพฤติกรรมหรือว่าการกระทำนี้ของเขานะครับซึ่งการลงโทษแน่นอนว่ามันจะไม่มีขึ้นถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนมันแปลว่าการลงโทษนะครับที่มี เพราะว่ามันมีการฝ่าฝืนนั่นเองมันแปลว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนเป็นพฤติกรรมที่เป็นบาปแน่นอนนะครับ ซึ่งเนื้อหาใจความที่หะดีษหรือว่าที่อายะห์นี้ได้แจ้งเอาไว้ครับเป็นการพูดตำหนิถึงการกระทำตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการตำหนิ การที่มนุษย์ไปขอความคุ้มครองจากยินนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับว่า เวลามนุษย์ไปขอความคุ้มครองจากยินคือโดยสภาพปกติแล้วโดยประสาทสัมผัสปกติของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ ไม่สามารถสัมผัสรับรู้ถึงยินได้ใช่ไหมครับ มันก็เท่ากับว่าการที่เขาไปขอความคุ้มครองกับต่อยินเนี่ยมันเป็นการที่เขาไปขอความคุ้มครองต่อผู้ที่ อยู่ในอิลมุลกอยบ หมายถึงผู้ที่เป็น กออิบหมายถึงผู้ที่ เขาไม่สามารถสัมผัสรับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้นั้นหรือว่า คนคนนั้นได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ ซึ่งเหตุ เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเหตุผลที่เป็นตัวชักจูงให้เขาไปยอมขอความคุ้มครองต่อยินเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขามีความเชื่อในอิทธิฤทธิ์เชื่อในอำนาจอะไรของยินนั่นเองซึ่งการขอความคุ้มครองในรูปลักษณ์แบบนี้เราก็เรียนรู้กันไปแล้วว่ามันเป็นอิบาดะห์ และ เมื่อเขาเอาไปทำกับยินมันก็แปลว่าเขากำลังอิบาดะห์ต่อยิน ซึ่งการอิบาดะห์ต่อยิน เป็นการทำชิริกนั่นเองนะครับก็จากตัวนี้ก็เป็นการยืนยันให้เราได้รับทราบว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่อัลลอฮ์ตำหนิเพราะมันคือชิริก นะครับแล้วก็เราก็ทราบกันแล้วว่าชิริกเป็นเรื่องที่เป็นการอาธรรมขั้นสุด นะครับตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้แจ้งเอาไว้ให้ทราบนะครับในซูเราะห์ลุกมานนะครับ ต่อมาครับมาดูในหะดีษของท่านหญิงคาวลาครับที่มีความหมายว่าใครก็ตามที่ไปพำนักอยู่ในสถานที่ไหนก็แล้วแต่ และเขาก็พูดว่าอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลักหรือที่แปลว่าฉันขอความคุ้มครองต่อบรรดา พระดำรัสอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ให้พ้นจากความไม่ดีของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ก็จะไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำร้ายเขาจนกระทั่งเขาได้จากไปจากสถานที่ตรงนั้นนะครับ หะดีษนี้นะครับเป็นหะดีษที่แนะนำให้เราขอความคุ้มครองต่อ บรรดาพระดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลานะครับให้พ้นจากความไม่ดีของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับเอาไว้นะครับ ซึ่ง จากข้อความตรงนี้นะครับมันเป็นการบ่งบอกให้เราทราบว่าพระดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับสังเกตนะครับเพราะว่า ในตัวบทหะดีษใช้คำว่าใครก็ตาม ในตัวบทของดุอาใช้คำว่าฉันขอความคุ้มครองต่อบรรดาพระดำรัสของอัลลอฮ์ให้พ้นจากความไม่ดีของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับ ดังนั้นพระดำรัสของอัลลอฮ์จึง แน่นอนว่าต้องไม่ใช่สิ่งถูกสร้างนะครับต้องไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วพระดำรัสของอัลลอฮ์คือส่วนหนึ่งของพระลักษณะของพระองค์นะครับไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง เพราะถ้าหากว่าพระดำรัสของอัลลอฮ์ตะอาลาคือสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คงจะไม่แนะนำให้เราไปขอความคุ้มครองต่อพระดำรัสของ อัลลอฮ์ของพระองค์แน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามันจะเท่ากับว่าเป็นการแนะนำให้เราไปขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้าง นะครับเพราะถ้าหากว่าพระดำรัสเป็นสิ่งถูกสร้างแล้วท่านรอซูลแนะนำให้เราขอความคุ้มครองต่อพระดำรัสมันก็เท่ากับว่าท่านรอซูลแนะนำให้เราขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างซึ่งการขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างเนี่ยนักวิชาการมีมติเป็นเอกฉันท์ว่ามันคือชิริก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะแนะนำให้เราทำชิริกเพราะท่านถูกส่งมาให้ปราบปรามชิริกใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ย หะดีษนี้นะครับจึงเป็นหะดีษที่ เป็นหลักฐานยืนยันให้เราออกห่างจากชีริกต่างหากเพราะว่า ถ้าเกิดว่าการขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างทำได้ท่านก็จะแนะนำไปแล้วแต่สิ่งที่ท่านแนะนำคือท่านไม่ได้แนะนำให้ขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างแต่ให้เราขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าต่อความขอความคุ้มครองต่อ กะลิมาติลละต่อพระดำรัสของพระเจ้าซึ่งคือลักษณะของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งถูกสร้างนั่นเองนะครับ ก็ อย่างที่ว่าไปครับหะดีษนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหะดีษที่ หนึ่งหลักฐานที่เป็นการ หักห้ามแล้วก็เป็นการ บอกเอาไว้เป็นการสั่งแนะนำเตือนเอาไว้ไม่ให้เราไป ขอความคุ้มครองต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ให้เราไปขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างแต่ให้เราขอความคุ้มครองมอบหมายขอความช่วยเหลือจากผู้สร้างผู้ที่มีความสมบูรณ์ผู้ที่สร้างทุกอย่างเอาไว้นะครับ ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาย้อนดูตรง สิ่งที่ เชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวเอาไว้ ว่ามันเป็นประเด็นที่ได้รับจากตัวบทพวกนี้ครับ อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้ว่า ท่านบอกว่า ประเด็นที่สามารถสรุปมาได้จากตัวบทอันที่หนึ่งคือความหมายของอายะห์อันนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับ อันที่สองคือทำให้ทราบว่าพฤติกรรมนี้เป็นชิริก นี้เราก็ว่ากันไปแล้วนะครับเพราะว่ามันคือการไปทำอิบาดะห์ต่อผู้อื่นเนื่องจากการไปขอความคุ้มครองในรูปลักษณ์แบบนี้เป็นอิบาดะห์ดังนั้นถ้าเขาไปทำต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็แปลว่าเขากำลังอิบาดะห์ต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอิบาดะห์ไปมอบให้กับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ซึ่งมันก็คือชิริกนั่นเองนะครับ อันที่สามคือหะดีษนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าพฤติกรรมนี้เป็นชิริกเพราะว่าบรรดานักวิชาการบอกว่า เพราะบรรดานักวิชาการใช้หะดีษนี้เป็นหลักฐานเพื่อจะบ่งบอกว่า คำพูดของอัลลอฮ์ไม่ใช่สิ่งถูกสร้างนะครับแล้วก็ในตัวบทหะดีษเนี่ยส่งเสริมให้เราขอความคุ้มครองด้วยคำพูดของอัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่งถูกสร้างที่ไม่ดีให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ดังนั้น ในตัวบทหะดีษเองจึงเป็นการบ่งบอกไปในตัวว่าห้ามไม่ให้ไปขอความคุ้มครองต่อสิ่งถูกสร้างนะครับ อันที่สี่ครับ หะดีษบ่งบอกถึงความประเสริฐของดุอาบทนี้นั่นก็คือใครก็ตามที่ได้อ่านดุอาบทนี้ตอนที่เขาไปหยุดพักหรือไปพำนักอยู่ตรงที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงคุ้มครองเขาคนนั้นให้พ้นจากเรื่องไม่ดีทั้งหมดให้พ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับจนกว่าเขาจะ ลุกแล้วก็เดินทางออกไปจากสถานที่ตรงนั้นอันนี้คือความประเสริฐของดุอาบทนี้แล้วก็สุดท้ายครับ ข้อมูลตัวนี้บอกให้เราทราบว่า อะไรก็แล้วแต่ที่หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ ส่งผลดีหรือสร้างประโยชน์ให้กับเราไม่ว่าจะหมายถึง ให้เรารอดพ้นจากสิ่งไม่ดีหรือให้เราได้รับสิ่งดีๆเนี่ย เรื่องนั้น หรือว่าเรื่องการที่เรื่องนั้นมีลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าเรื่องนั้นจะไม่ใช่ชิริกเสมอไปเพราะว่า บางครั้งเนี่ยครับคนที่ไปขอความคุ้มครองต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อาจจะได้รับการคุ้มครองซึ่งจริงๆแล้วไอ้การคุ้มครองหรือการ ความดีที่มัน ตรงกับการวอนขอของเขาที่เขาไปขอจากผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาได้รับตรงนั้นเนี่ย มันจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากอำนาจหรือว่าความสามารถอะไรของคนที่เขาไปขอหรอกครับแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะลัมมาซากูอะซากัลลอฮุกุลูบะฮุมนะครับเมื่อเขา เริ่มเฉออกจากทางนะครับอัลลอฮฺก็จะให้เขาหันเหออกไปอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า อย่างที่บอกไปไหมครับเมื่อเขาเริ่มเฉออกจากทางนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาหันเหออกจากทางไปนะครับก็มันแปลว่าพฤติกรรมตัวนี้เนี่ยที่มันเป็นพฤติกรรมไม่ดีหรือเป็นพฤติกรรมชิริกที่ออกมาจากตัวเขาเนี่ย เมื่อเขาเริ่มที่จะทำแบบนั้นอัลลอฮฺก็จะเริ่มดึงเขาให้ก็คือจะปล่อยเขาให้หลุดออกไปจากหนทางที่มันถูกต้องนะครับตราบใดที่เขายังทำพฤติกรรมแบบนั้นดังนั้นการที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจากพฤติกรรมชิริกตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่ดีแต่ว่า มันคือการลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้มันเกิดขึ้นกับเขาเพื่อที่จะให้เขาไม่รู้สึกตัวว่าเขากำลังทำผิดอยู่นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามันกานะฟิดฎอลาละติฟัลยัมดุดละฮุรเราะห์มานุ มัดดานะครับใครก็ตามที่อยู่ในการหลงผิดพระผู้ทรงเมตตาก็จะยิ่งจะทรง ยื่นหรือว่าจะทรงขยายเส้นทางแห่งการหลงของเขาเนี่ยให้ยิ่ง มี ยาวให้มันมีความ ยาวขึ้นแล้วก็ ขยายตัวไปไกลขึ้นนะครับมันแปลว่าพฤติกรรมตัวนี้ที่เป็นพฤติกรรมหลงผิดของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะส่งผลดีกับเขา จริงๆแล้วส่งผลดีที่มันเกิดขึ้นกับเขาจากพฤติกรรมผิดๆตรงนี้หรือพฤติกรรมชิริกตรงนี้เนี่ยมันเป็นการลงโทษที่อัลลอฮ์ลงโทษเขาคือให้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหลงแล้วก็หลุดต่อไปนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเองว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่นะครับด้วยเหตุนี้เชคจึงบอกว่า พฤติกรรมแบบนี้หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะส่งผลดีกับตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า เรื่องนั้นหรือพฤติกรรมที่เขาเอาไปทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรมที่ดีและมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ใช่ชีริกนะครับก็อันนี้เป็นทั้งหมดของ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบทนี้ที่มีชื่อว่ามีนัชชิรก อัลอิสติอาดะตุบิฆอยริลลาห์หรือที่แปลว่าส่วนหนึ่งจากเรื่องที่เป็นชิริกก็คือการขอความคุ้มครองต่อผู้อื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่ผมพอจะสรุปมาให้ได้รับฟังกันได้ครับก็ อย่าลืมนะครับว่า สิทธิการรักษาสิทธิและก็หน้าที่ครับมันเป็น สิ่งที่มุสลิมทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่สิทธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องรักษาก็คือสิทธิของพระเจ้าที่สร้างเรามาที่ให้กับเราที่มีพระคุณต่อเราอย่าง ล้นเหลือนะครับแล้วก็หน้าที่ที่เราจะต้องรักษาก็คือหน้าที่ที่เราถูกสั่งหรือหน้าที่ที่พระเจ้าของเราที่ทรงสร้างเรามาเนี่ยสั่งให้เราทำดังนั้น ถ้า คุณเป็นคนที่รักษาสิทธิของ ผู้อื่น อย่างดีในทุกด้านอย่างสมบูรณ์แบบในทุกด้านแต่กลับลืมสิ่งที่เป็นสิทธิและหน้าที่ที่คุณจะต้องทำต่อพระเจ้าของคุณเนี่ย พฤติกรรมตัวนี้ของคุณมันเท่ากับว่าเป็นการ ที่คุณเนี่ย ไม่สามารถ ลำดับความสำคัญของเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ มันเกิดขึ้นมาจากการไม่รู้แล้วก็การ ไม่รู้จักฐานะ ของตัวคุณเองแล้วก็ไม่รู้จักฐานะของพระเจ้าซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเร่งทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับให้มันกลับมาสู่ร่องสู่รอยให้กลับมาสู่ความถูกต้องเพราะในชีวิตของคนเราแล้วเนี่ย เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือการที่จะต้องรักษาสิทธิของพระเจ้าผู้ที่ทรงสร้างเขามานะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่เป็นคนที่ ขาดทุนแล้วก็เป็นคนที่ เนรคุณต่อพระองค์เพราะว่าคนที่เป็นคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่มีทางได้รับความสำเร็จแน่นอนนะครับฝากไว้เท่านี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะซัลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์